สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้ามิตรจะพาไปแกง หน่อไม้สดใส่หมูค่ะ แกงเผ็ดนะคะ เดี๋ยวเรา ไปดูกันเลย ก็จะมีหมูชิ้นนะคะ หั่นไว้แล้วค่ะ ล้างให้เรียบร้อย หั่นไว้แล้วค่ะ หน่อไม้ค่ะ เราก็เอาไปหั่นแล้วก็ไปต้มน้ำนะคะ ต้มน้ำทิ้งไปหนึ่งน้ำค่ะ พริกแกงค่ะ พริกแกงเผ็ดค่ะ กะทิกล่องค่ะ ป้ามิตรใช้กะทิกล่องนะคะ โหระพา น้ำตาลทราย พริกซอย ใบมะกรูดค่ะ ต่อไปค่ะ เราไปดูวิธีทำเลยนะคะ ตั้งกระทะค่ะ ใส่กะทิลงไป เคี่ยวกะทิให้แตกมันนะคะ กะทิเริ่มแตกมันเราก็จะเอาพริกแกงใส่ลงไปนะคะ เคี่ยวต่อไปให้พริกแกงเหลืองหอมเลยค่ะ พริกแกงเริ่มเหลืองหอมนะคะ เราก็จะเอา หมูชิ้นใส่ลงไปค่ะ ผัดต่อไปค่ะ ปรุงด้วยน้ำตาลทราย 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ชูรสครึ่งช้อนชา น้ำปลาค่ะ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ เคี่ยวต่อไปนะคะ ผัดต่อไปค่ะ กะทิก็จะข้นมากนะคะ เพราะว่าเป็นกะทิกล่องเราก็จะใช้น้ำเปล่าใส่ลงไปค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะใส่หน่อไม้สดใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวรอให้น้ำแกงเดือดนะคะ เราก็จะชิมดูรสชาติค่ะ ชิมดูรสชาติค่ะ รสชาติพอดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะลงใบมะกรูดค่ะ ใบมะกรูดป้ามิตรก็จะเหี่ยวหน่อยนะคะ แช่ไว้นานค่ะ พริกซอยค่ะ ใส่ลงไปค่ะ เดี๋ยวเราก็จะใส่กะทิที่เหลือนะคะ ใส่กะทิลงไปค่ะ น้ำแกงของเราจะได้เข้มข้นนะคะ น้ำแกงของเราก็จะน่าทานขึ้นนะคะ ต่อไปค่ะ เสร็จเรียบร้อยขั้นตอนสุดท้ายก็ลงใบโหระพาค่ะ รอให้โหระพาสุกก็ใช้ได้แล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตักขึ้นใส่จานเลยค่ะ หน่อไม้ก็จะหวานนะคะ เพราะว่าเป็นหน่อไม้สดค่ะ ป้ามิตรชอบทานกับขนมจีนนะคะ ถ้าเป็นแกงกะทิอะค่ะ อร่อยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆลองเอาไปทำทานดูนะคะ อร่อยนะคะเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมทานแล้วค่ะเพื่อนๆ ป้ามิตรขอฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้ามิตร ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ โชคดีมีความสุขทุกๆท่านเลยค่ะ สวัสดีค่ะ